ประวัติแม่นางกวัก นางกวักของวัดหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในสมัยหลวงปู่อิ่ม สิริปุญโญ ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้หล่อรูปนางกวักทองเหลืองแบบโบราณ ด้วยการปั้นมือเททองหล่อเอง และปลุกเสกแจกให้กับชาวบ้านที่มาทำบุญกับท่าน ด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณและความเข้มขลังของครูบาอาจารย์ ทำให้ผู้ที่ได้รับรูปหล่อนางกวักไปนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งด้านการทำมาค้าขาย หน้าที่การงาน คงกระพันชาตรี เพราะเหตุนี้จึงทำให้มีผู้ที่ศรัทธาในนางกวักของหลวงปู่อิ่มมีมากขึ้น ต่อมาพระอาจารย์ขวัญชัย เจ้าอาวาสวัดหัวเขาองค์ปัจจุบันได้ปรารภเหตุกับพระอาจารย์อดิเรก อนุตตโร วัดหนองทราย ผู้สืบทอดตำราวิชาหล่อโบราณของหลวงปู่อิ่ม จากปู่วังสูงปานเขาว่าอยากสร้างแม่นางกวักองค์ใหญ่ไว้ให้ผู้ที่มีความเคารพศรัทธาได้กราบไหว้ขอพรพระอาจารย์อดิเรกจึงได้รับในการทำและสร้างถวายให้กับวัดหัวเขาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่แม่นางกวักมาอยู่ที่วัดหัวเขาได้มีผู้ที่เคารพศรัทธามากราบไหว้ขอพรได้โชคได้ลาภได้สมหวังในหน้าที่การงานและสิ่งที่ปรารถนาเป็นจำนวนมาก คำบูชานางกวัก โอมระรวยมหาระรวย โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว ชื่อนางกวัก ชายเห็นชายรัก หญิงเห็นหญิงรัก คนรักกูอยู่ทุกตำบล แม้นพวกพ่อค้าพาณิชย์ พากูไปค้างคืนถึงเมืองแมน กูจะค้าหัวแหวนก็ได้แหวนแสนทนาน กูจะค้าสารพัดการก็ได้กำไรมาคล่องคล่อง กูจะค้าเงินก็ได้เงินมาเป็นกอง กูจะค้าทองก็ได้ทองมาเป็นหาบ เพียงวันนี้ สามหาบมาเรือน สามเดือนเป็นเศรษฐี สามปีเป็นพ่อค้าสำเภา พระฤาษีผู้เป็นเจ้า ประสิทธิให้แก่ลูกคนเดียว โอมมหาสิทธิโชค โอมระรวยสวาหะ